กล่าวถึงเลนินนคร นี่พระเจ้าอินคา เป็นไม้ มีธิดาสุดสวัสดิ์หล่นมีนามว่าวัลลี และติดตามมาด้วยชายหนุ่มหนึ่งนาย ชื่อว่าสายัน เป็นหลานของพระเจ้าอินคา ขณะนี้ประชุมพร้อมหน้าทั้งลูกทั้งหลาน แต่วันนี้ก็ยังไม่เข้าใจอินคากับสายันนั้นเป็นบุคคลที่เรียกว่า รู้เรื่องตลอด ระหว่างอากับหลาน วันลีจึงเอ่ยถามสายันซึ่งเป็นพี่ว่า
พี่ พ่อธุระอะไรอะวันนี้ พี่เรียกเรามาทั้งคู่จังนะพี่นะ
เพราะพี่ยังไม่รู้เลยนะน้อง แต่บางสิ่งบางประการพี่อาจจะรู้บ้าง
ก็แต่วันลีนะที่ยังไม่รู้อะไรเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ ธุระอะไรอะพ่อ
อืม <laughs> พ่อจะบอกแล้วลูกเอ้ย เพราะพ่อนี่มันแก่แล้วแต่ก่อนพ่อจะสิ้นลมหายใจพ่อจะอุตส่าห์พยายามจะนะให้ลูกของพ่อเป็นบุคคลดังบุคคลวิเศษเป็นบุคคลเลิศคน <laughs> งอแล้วจ้าวันนี้ที่พ่อสั่ง ง่ายลูกป่านังกากะปีนะสายังมา ก็ใช่สิน้อง มาพอสั่งน้องมานั่งกับปีละนี้ โอกาสนี้กะลีไม่เข้าใจ ลูกกำปลามันดาตาย ดูไม่ได้จะสบายวันไหน บิดาแก่ตุราไรกติบายให้ฟัง เลนิลศิลปะอยู่มาเหมือนวัง
พออธิบายให้ฟังเรามานั่งรีรอ สิ่งใดจะไม่แล้วบอกสาวที่น้อง กลองใครสบายพ่อมีแต่พ่อแม่ตาย โอกาสนี้บิดากา บอกวันลีให้พ่อมีความหมาย ที่นู่ยวงซ้ายทำทุกอย่างอยากจะเป็นนางดี สิ่งใดไม่เคยดื้อ ถือว่าลูกยังคิดถูกทวงที่ โอบิดาที่ตั้งปราณีละนี้ ไงมันรีบลอยละเรื่องชื่อสวง ไม่ดื้อไม่ดังทำไงช่างพอ ความสุขตลอดสวง เวลาล่วงมาเพียงไร พี่สายันนี่กับฉันมาเฝ้าแล้วนี่ บิดาเออนี่กับฉันมาเฝ้า ตามหน่อยนิดว่าพอมีคิดไรก็ติบายให้เข้าใจ พอบอกให้พอลูกสาวได้ฟัง พอจะบอกพอจะเศร้า บอกลูกสาวพอรู้ได้ภายหลัง ดูแลอะไรเหรอคะ
<laughs> วันลีพ่อแก่แล้วแต่ก่อนที่พ่อจะแก่หรือจะตายไปนั้นพ่ออยากจะบอกให้วันลีรู้ซะว่าพ่อจะพยายามทำงานให้สำเร็จที่พ่อมีนโยบายหรือมีแนวทางไว้วันหนึ่งพ่อเคยส่งให้เจ้าสายันเดินทางออกไปสำรวจว่าเมืองใดที่สำคัญเมืองใดที่สบายและสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารแร่ธาตุต่างๆรู้ข่าวคราวมาว่าจะเป็นเมืองไหนที่จะสำคัญยิ่งไปกว่าแสงอาทิตย์นั้นไม่ได้ตกลงมาเดี๋ยวนี้มารวบรวมกันทั้งหมดแล้วพ่อต้องการอยากจะให้เจ้าสายันนั้นเดินทางไปสู่นครแสงอาทิตย์ตามนโยบายเราต้องการจะเอาชัยชนะแสงอาทิตย์นครมาเป็นของเราให้ได้เมื่อเราชนะเมืองใหญ่โตหัวเมืองที่เจริญรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์แล้วไอ้เมืองเล็กๆน้อยๆนั่นมันคงจะมาสยบลงแทบเท้าของพ่อโดยนโยบายทั้งนั้นทั้งนี้พ่อต้องการจะเป็นจอมจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ครองโลก <laughs> ไม่มีอะไรหรอกเมื่อพ่อเป็นคนดังคนเด่นขึ้นมาแล้วพ่อตายไปที่วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้หวังว่าลูกของพ่อคงจะเป็นจอมมหาราชินีคนหนึ่งเด็ดขาดไม่ต้องสงสัย
อ๋อที่พ่อทำทุกอย่างเนี่ยก็อยากใจบลีลูกพ่อนี่เป็นคนยอดคนเนี่ยคะ
ใช่ที่ลูก
พี่สายจะเห็นด้วยไหมพี่
ก็สำเร็จทำไมจึงไม่เห็นด้วย
ก็ไม่ไรพี่จะไปที่แสงอาทิตย์
ก็ยังไม่แน่คุณอาก็ปรารถนาอยากจะให้เจ้าเดินทางไปวันนี้ก็ดีมากสิครับอาสำหรับผมพร้อมแล้วทุกลมหายใจเข้าออกครับอาอยากใจผมเดินทางวินาทีนี้ก็ผมจะไปเดี๋ยวนี้ดีใจประดุจจะดังเนื้อจะเต้นอย่างนะครับนะฮะ
ก็เตรียมตัวเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอคะ
ไปเดี๋ยวนี้เลย
ไปทำศึกไปสงครามเนี่ยก็จะไปตราเตรียมจำพวกพยุหโยธาทัพ
ไม่ต้องรบอย่างพี่ไม่รบด้วยพลังไม่จำเป็นจะต้องรบด้วยอาวุธ
ก็จะไปรบยังไงอ่ะ
มีเครื่องมือวิเศษยิ่งกว่ามีเพื่อนสักแต่ <laughs> เตรียมพร้อมแล้วเครื่องมือของพี่ก็คือเฮโรอีนหรือมอร์ฟีนของชนิดกปนำไปแล้วจะแจกจ่ายแพร่หลายไงผู้คนชาวนครแสงอาทิตย์รู้จักแล้วให้มันนำไปใช้กันในครั้งแรกโฆษณาชวนเชื่อชวนเชื่อไงมันหลงไหลไอการที่เชียร์มันโฆษณาให้มันฟังเป่าหูมันมันคงจะหลงไหลในคำหวานของเราเลยพูดเพราะพูดดีครั้งแรกประโยชน์จะเกิดขึ้นแต่ภายหลังร่างกายที่มีกำลังวังชาอ้วนท้วนแข็งแรงมันจะกลับกลายเป็นฝ่ายผอมเมื่อมันแล้วเช่นเฮโรอีนหรือหมอกเมื่อติดมันแล้วมันคงจะกลับกลายเป็นคนฝ่ายผอมต่อให้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือทหารพระอยู่ภายใต้ผ้ากาสาวพัดก็จะต้องติดมันที่อย่างงอมแมมเมื่อกำลังทัพกำลังทหารไปติดยาเสพติดก็อย่างนี้เชื่อเหลือเกินว่ามันคงจะกลับกลายเป็นบ้านเมืองที่ย่อนสมรรถภาพและเมื่อทุกๆเมืองหรือทุกๆกองพันบรรดาเหล่าทหารและทุกๆกรมเมื่อไปตกลงยอมเป็นทาสยาเสพติดเหล่านี้พี่จะรีบรายงานมาให้คุณอาได้ทราบ อาจะได้ตราเตรียมจำพวกพยุหโยธาทัพไปประกาศสงครามหน้าเมืองแสงอาทิตย์ องคทัพ คงจะตราเตรียมการสู้รบปรบมือแต่จะเอากำลังไหนมาต่อสู้บรรดาเหล่าทหารแข็งแกร่งกลับกลายเป็นหย่อนสมรรถภาพฝ่ายผอมประดุจจะดังร่างเปรต ตายกับตาย แทนที่จะสู้รบปรบมือกันอย่างว่านั้นคงจะมีเรื่องกลับกลายมาเซ็นลายมือมอบหมายราชบัลลังก์เวียงวังให้อาเสียโดยปริยายเราชนะเสียสวยงาม เพราะฉะนั้นเมื่อชนะแล้วก็อาจจะเป็นเมืองขึ้นของคุณอาต่อไปไอ้เมืองเล็กๆน้อยๆอยู่ในบริเวณใกล้เคียงจะมาสยบแทบเท้าของคุณอาหมดทำไมที่คุณอาจะไม่เป็นคนดังทำไมคุณอาจะไม่เป็นจอมจักรพรรดิอย่างที่กล่าว <laughs> หวานที่น้องวันลี
ค่ะ ถ้าหากเป็นเช่นนั้นพี่จะเดินทางเดี๋ยวนี้เลยเหรอคะ
ก็ไปเดี๋ยวนี้เลย
ค่ะพี่อย่าลืมนะพี่นะของสมนาคุณพี่
อะไรจ๊ะ
สาวสวย สดบริสุทธิ์
เป็นของใคร
ของพี่
เรียบร้อยวันหน้ากลับมารับ
ค่ะ
ลาแล้ว
แม่ขณะที่ปีกับตีใบแล้วพอได้ฟัง จะมีวังหรือเปล่าที่เราต้องการ อยู่พระราชาโชค เราไปตามโลกมันหมุน อยู่พาราโรตาโจกไปตามโลกมันมุน เจ้านุ่นให้สมหลักสมัครสมาน ลูกพ่อรออยู่สู้สิ่งข้านจะตั้งนิทานเลนิว ออกของพระเจ้าอินคา จักรีภพ หนูนุ้ยหรือเร่งทำการเดินทางสืบสำนักพุทธคยา ระยะเป็นเวลาดมนานจนป่านนี้ยังไม่บรรลุสู่สถานที่ แห่งนั้น แล้วนั่งพันธนาพึมพำถึงลูกเมียว่านุ้ย ครับ ป่านนี้ดวงเดือนหน้าน่าจะเข้ามาอยู่ในราชวังแล้ว ผมว่าคงจะเข้ามาแน่ครับนั่นนะสิ ลูกผมเป็นสุขและผมจะพลอยสบายแต่ผมหลับแม้แต่จะเป็นในป่าในดงที่ไหนก็แต่แล้วแต่ มันชักจะฝันร้ายนี่หนุ่ย ไอ้เรื่องควันร้ายนี่มันไม่แน่นอนครับควันนี่อย่าไปเอาจริงเอาจังไอ้หนุ่ยกูเชื่อว่าควันมันไม่แน่นอน บางที่กว่าผ้ามาควันเล่นจริงๆจังๆตื่นขึ้นเช้าพ้นที่ได้หลับก็คือขั้นเปลี่ย ไอ้นั่นแหละมันสลด งอตัวมาไกลใจไอ้ เออเสียดายจัง ตัวเรามาไกลใจจะได้แจ้งถ้าเมียก้าวอยู่สู้วัง ตาละตั้งลูกชาย ลูกสุขเมียสุขแต่ผมจะทุกข์ก็ยอม บัดนี้พร้อมแล้วจะบวช เป็นหนักสวดในต้มไม้
ไม่รู้จะถึงเมื่อไหร่นุ้ยก็ยังแน่ไม่ได้ครับเอาทุกคนหยุด ใครอะนุ้ยเออใครเรา อุต้าหน้าเมาเรากันปางร่างมานั้นถ้ามาเมามาใจดูมันเมาเราเหนื่อยเมาเมานอนนั้นเราเหนื่อยกับโบโอ้นะ เลยทำเรือตีกันเลย
ใครหรือครับที่สั่งให้ผมหยุดนะฮะเป็นใคร
<laughs>
เดี๋ยวจะรู้จักละว่าเราเป็นใครนะแต่เราขอใจว่าทุกคนนั้นไม่ดื้อ โดยเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นบุคคลฆ่าคน ว่าและจะฆ่าผมเอาสวรรค์อะไรล่ะครับคุณเป็นใครนะฮะ สวรรค์จะได้หรือไม่ได้แต่หากว่าเป็นคนหัวดื้อหัวรั้นกับเราอย่าลืมว่าเราฆ่าไม่ยกเว้น ใครที่ดื้อ ใครอะเจ๊โอ้โหอย่าดื้อแม่งกูทำเพื่อโล กูหนังอยู่ล่างมึงเออท้าโทษนะเทงกูก็โทษเหนื่อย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 อยู่ ตามกูได้มันจะกูรู้จักแล้วมาอยู่ไกลนุ อ่ะเขาตามมาเผื่อจะได้ช่วยกันท่านนี่ท่าน ก็กลัวไม่ปราดจากเจ้าก้องสวนไม่รู้ต้วนอ้อยหรือต้วนกลวย ใช่มันจะต้องยืนแหล่แหล่นู่นว่าเราเดินตองแนวแนวนายแงงใช่ถ้าปล่อยก้าวไปในต้วนอ้อยก็เราจะต้องหักอ้อยกินถ้าก้าวต้วนกลวยก็เราต้องขอนกลวยกินอันนี้มันซากกลัวก้องมันจะสิ้นเปลืองมัดนายเลยวาดว่าอย่าก้าวมาให้หยุด อ่อนนาจริง เอาละครับคุณจะเป็นใครผมใครจะขอรู้จักหน่อยนะครับอยากจะรู้จักก็ได้น้องชาย <laughs> สวัสดีโอ้สวัสดีครับคุณหรือครับที่สั่งให้ผมหยุดอ่ะใช่ ชื่ออะไรครับ รู้จักเพียงแต่ในนามว่าเราเป็นผู้ยิ่งใหญ่ก็แล้วกันให้เรียกว่าผู้ยิ่งใหญ่ เพราะในถิ่นตำบลหรือในสถานที่เราเที่ยวเตร่ประเดจรถึงเนี่ยเราครอบครองหมด